สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาจัดทีมผ่านหอคอยเค้กนะครับชั้นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับถึงชั้นหนึ่งร้อยสิบห้านะครับมาพูดถึงชั้นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผมจะใช้เป็นดักช็อกนะครับชะเอมนะครับลูกเกดเสือแล้วก็เพียววานิลานะ ส่วนสมบัติที่ใช้นะครับจะเป็นตำรานะครับนาฬิกาแล้วก็เขานะครับ โอเคครับก็มาสู่ในด่านนะครับ เว็บเล่นะครับผมจะกดเสือก่อนนะครับ ตามด้วยดักช็อกนะครับ ต่อด้วยชะเอมเสกลูกออกมาครับแล้วก็ให้เพียววานิลาฮิวนะครับแล้วก็ลูกเกดซับนะครับ โอเคก็เคลียร์แล้วนะครับสำหรับ wave แรกนะ wave ที่สองครับดักช็อกเปิดนะครับตามด้วยเสือนะครับ ต่อด้วยชะเอมเสกลูกออกมาครับแล้วก็ให้เพียวฮิวนะครับแล้วก็ลูกเกดสับนะครับ โอเคก็เคลียร์แล้วนะครับ มาถึง wave ที่สามนะครับดักช็อกเปิดน้ำ ตามด้วยเสือนะครับ ต่อด้วยชะเอมนะครับโอเค wave สามเคลียร์ได้สบายๆครับ มาถึง wave สุดท้ายนะครับ ดักช็อกเปิดนะครับ ลูกเกดสับนะครับเพียวฮิวนะครับแล้วก็ให้เสือกระโดดไป stun นะครับ ตัวสุดท้ายก็ชะเอมเสกลูกมาครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเคลียร์ชั้นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ มาพูดถึงชั้นหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ผมจะใช้ทีมเดิมนะครับดักช็อกชะเอมลูกเกดเสือแล้วก็เพียววานิลานะสมบัติเหมือนเดิมครับเข่าตำราแล้วก็นาฬิกานะครับ โอเคครับมา wave แรกกันนะครับ wave แรกนะครับให้เสือนะครับกระโดดไป stun ก่อนนะครับ ตามด้วยดักช็อกนะครับ ลูกเกดสับนะครับแล้วก็ชะเอมเสกลูกออกมาครับแล้วก็เพียวฮิวนะ wave ที่สอง ให้ดักช็อกเปิดนะครับ ตามด้วยเสือครับ เพียวฮิวนะครับชะเอมเสกลูกมาครับแล้วก็ลูกเกดสับนะครับปิดท้ายนะ โอเคเหลือแต่บอสใหญ่แล้ว ดักช็อกควันไปครับ wave ที่สามทำให้เสือกระโดดก่อนนะครับตามด้วยชะเอมนะครับ ต่อด้วยลูกเกดสับนะครับ แล้วก็ดักช็อกนะครับควัน ตีธรรมดาไปครับโอเค wave สุดท้ายนะครับ เสือเปิดก่อนครับ ตามด้วยชะเอมนะครับเสกลูกมาครับ ลูกเกดสับนะครับเพียวฮิวโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเคลียร์ชั้นหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ มาพูดถึงชั้นหนึ่งร้อยสิบสามนะครับผมจะเปลี่ยนแวมไพร์นะครับมาแทนชะเอมนะ ตัวอื่นก็ทีมเดิมครับดักช็อกนะครับเสือ ลูกเกดเพียวนะครับ ส่วนสมบัติเหมือนเดิมครับจะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็เขานะครับ โอเค Wave แรกนะครับ ให้เสือนะครับไป stun ก่อนนะครับ ตามด้วยดักช็อกเปิดนะครับ ก็ให้แวมไพร์ไปกัดตัวข้างหลังนะครับ แล้วก็ลูกเกดสับตัวหน้าครับ นี่ครับ combo ระหว่างแวมไพร์กับลูกเกดนะ wave ที่สองเหมือนเดิมครับ เสือเปิดครับ ดักช็อกเปิดเกราะนะครับ สับไป แวมไพร์ไปกัดตัวข้างหลังครับ ก็ให้ลูกเกดสับนะครับ นี่ ให้เพียวฮิวไปครับ โอเค ติดอะไรเนี่ย โอเค ผ่านแล้วนะครับสำหรับ wave ที่สอง wave ที่สามครับ ดักช็อกเปิดนะครับ ตามด้วยเสือนะครับ ลูกเกดไปสับนะครับ แล้วก็แวมไพร์ไปกัดตัวข้างหลังครับ ให้เพียวฮิวไปนะครับ ดักช็อกฟันอีกทีครับ โอเคครับ ผ่านนะครับ wave ที่สาม มาถึง wave ที่สี่นะครับ ก็เสือกระโดดครับแวมไพร์กัด เกตสับ ดักช็อกเปิด แล้วก็เพียวฮิวครับ โอเค ก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับชั้นหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ มาพูดถึงชั้นหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ผมจะเปลี่ยนดักช็อกนะครับ เป็นมัดแลนนะ ถ้าใครไม่มีมัดแลนนะครับ ก็ใช้เป็นเครปสตรอเบอรี่ก็ได้นะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็เหมือนชั้นหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ เพียว ลูกเกด เสือ แล้วก็แวมไพร์ครับ สมบัติก็เหมือนเดิมนะครับ ตำรา นาฬิกา แล้วก็เขานะครับ โอเค wave แรกนะครับ ให้เสือนะครับ เปิดก่อนครับ ตามด้วยมัดแลนนะครับ แวมไพร์ไปกัดตัวข้างหลังนะครับ ไม่ค่อยให้ลูกเกดสับเคลียร์งานครับ โอเคครับ รอ skill ก่อนนะ wave ที่สองครับ กดแวมไพร์ไปกัดตัวหลังครับ ตามด้วยเสือไป stun นะครับ ให้เพียววานิลาฮิวไปครับ wave ที่สามครับ มาแลนเปิดนะครับ ตามด้วยลูกเกดสับนะครับ โอเค แวมไพร์ไปกัดนะครับ แล้วก็เสือไป stun นะ ให้เพียวฮิวไปครับ มาถึง wave สุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ ลูกเกดสับไปก่อนครับ ตามด้วยแวมไพร์ไปกัดตัวข้างหลังนะ แล้วก็มัดเลนนะครับ เปิดนะครับ เสือกระโดดไป stun นะครับ ให้เพียววานิลาฮิวไปนะครับ wave สุดท้ายค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ลูกเกดผมตายไปแล้วนะ แต่คิดว่าน่าจะผ่านนั่นแหละ โอเค เสือกระโดดไป stun ครับ เพียววานิลาฮิวครับ โอเคครับ นี่ครับก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับชั้นหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ใครไม่มีมัดแลนก็ใช้เป็นเครปสตรอเบอรี่ได้นะครับสำหรับชั้นนี้นะครับ โอเคครับ มาพูดถึงชั้นหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ผมจะใช้เป็นมัดแลนนะครับ ลูกเกดนางฟ้าทะเลนะ ชาเอม แล้วก็เปียววานิลานะครับ สมบัติก็เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นเขาตำราแล้วก็นาฬิกานะ โอเคครับ เริ่มแรกนะครับ ให้มาแลนเปิดก่อนนะครับ ตามด้วยชาเอมใส่ลูกออกมาครับ ให้นางฟ้าทะเลครับ stun ไปครับ โอเค wave แรกก็ผ่านสบายๆนะ อ่ะ ให้เพียวฮิวไปนิดหน่อยๆนะ มาถึงบอสแล้วนะครับ มาร์แลนเปิดนะครับ ตามด้วยลูกเกดนะครับ สับเคลียร์ก่อนนะครับ ต่อด้วยชาเอมใส่ลูกมาครับ ก็นางฟ้าทะเลครับ แล้วก็เพียวตามครับ มาแลนเปิดอีกรอบครับ บอสค่อนข้างถึกนะครับเนี่ย อ่ะ ลูกเกดสับไปครับ โอเค ก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับชั้นหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ เพื่อนๆติดตรงไหนก็ลองมาคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ